ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาทำเมนูที่แบบว่าสุดแสนจะง่ายง่ายมากๆนะทุกคนนะ นั่นก็คือกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะทุกคนค่ะเออนี่แหละเมนูนี้ก็คือแบบบ่ได้กินโดนแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ๋าอันดับแรกเฮากะมาหั่นไก่เลยค่ะทุกคนค่ะเฮากะมาเตรียมวัตถุดิบเตรียมอิหยังไว้ก่อนเนาะอันนี้แม่ก็จะมาเด็ดใบกะเพราค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะก็เด็ดไปแบบนี้โลดจ้าพี่น้องเสร็จแล้วเฮากะมาตำบักพริกจะใช้เป็นพริกแห้งแล้วก็พริกสดด้วยจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้ก็มักเผ็ดๆก็คือใส่เผ็ดๆไปเลยค่ะทุกคนค่ะพอเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเนาะเฮาก็สิมาทอดไข่ดาวไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะไข่ดาวก็ชอบกินแบบว่าไม่ค่อยสุกเท่าไหร่แต่ว่าขอบๆก็คือต้องต้องกรอบๆจังซี่นะพี่น้องค่ะนี่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะเออเสร็จแล้วเฮาก็เอาอันหนังไก่ค่ะทุกคนค่ะเอ้ยลืมบอกว่าวันนี้ใช้เป็นอกไก่เนาะพี่น้องเนาะเออหนังไก่มาลวนก่อนค่ะทุกคนค่ะพอลวนให้มันเหลืองๆแบบนี้แล้วเฮาก็ใส่บักพริกลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะลวนจนกระทะไหม้อะทุกคนเออไม่เป็นไรมันก็อร่อยดีมันก็หอมดีนะทุกคนเออเสร็จแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปผัดเลยจ้าพี่น้องเฮาก็มาปรุงเครื่องบัดนี้พอไก่สุกแล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยค่ะเครื่องปรุงมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะทุกคนเนาะกะอันผงชูรสน้ำปลาอย่างปกติทั่วไปเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วแต่คนชอบเนาะเออใส่ซอสหอยลงไปด้วยใส่น้ำตาลปี๊บด้วยจ้าพี่น้องจ้าแบบว่าให้มันแบบหวานกลมกล่อมอย่างประมาณนี้เนาะพอแต่เสร็จแล้วค่ะกะมาใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะเมนูวันนี้คือจะบอกว่าง่ายมากๆนะทุกคนนะผู้ใดเฮ็ดกินก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตักใส่ข้าวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะก็คือแบบว่าอาหารจานเดียวไปเลยเนาะทุกคนเนาะเสร็จแล้วเราก็จะเสิร์ฟด้วยไข่แบบนี้เลยจ้า